สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรามาดูกันว่าดวงของชาวมิถุนในเดือนกันยายนนี้จะเป็นยังไงนะครับ ธุรกิจการงานในช่วงต้นเดือนนี้คือยังมั่นคงอยู่นะครับ การงานมั่นคงไม่มีปัญหานะครับใครที่อยากทำธุรกิจก็เริ่มใหม่ได้เลยในเดือนกันยายนนี้นะครับทำได้สบายๆเลย นะครับ งานเข้ามา เยอะมากเนี่ย เข้ามาเยอะมากเยอะแต่ว่าไม่วุ่นวายนะจัดสรรเวลาได้ปกตินะครับ ถึงแม้งานจะเยอะก็ตามแต่คุณน่ะก็สามารถจัดสรรจัดเวลาได้นะครับ ทำให้มัน อยู่ในกฎระเบียบของตัวเองได้ ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าธุรกิจการงานเนี่ยสิบไม้เท้านี่คือมันงานเยอะก็จริงนะแต่มันไม่ได้ติดขัด ลูกน้องบริวารเนี่ยคือก็คอนโทรลได้นะครับบุคลากรไม่ขาดเนาะ ในช่วงกลางเดือนมีเหตุ ต้องคิดเยอะคิดมากตัดสินใจยังไม่ได้นะครับ ลังเล รวมรวมไปถึงเรื่องความรักด้วยนะครับช่วง กลางเดือนไปเนี่ยชาวมิถุนนี่นะ จะมีเสน่ห์ อาจจะวุ่นวายเรื่องความรักนะครับ เลือกไม่ได้เลือกไม่ถูกว่าจะทำยังไงลังเลในการตัดสินใจนะครับ เรื่องการเงินเข้าช่วงปลายเดือนนี่คือเงินก็ยังพอมีหมุนได้แต่ว่าอาจจะติดขัดนิดนึง อ่านะครับถ้าคุณจะไปกู้ไปยืมนี่คือมันก็กู้ผ่านได้กู้อยู่นะ ไม่มีปัญหา แต่มันสภาพคล่องมันไม่ค่อยมีอาจจะเป็นเพราะว่าการลงทุนมันเริ่มตั้งแต่ช่วงต้นต้นเดือนนะถึงแม้ธุรกิจคุณมันมันเดินหน้าไปได้เนี่ย แต่ก็หมายถึงว่าคุณอาจจะเอาเงินส่วนนั้นไปลงทุนไว้ก่อนหรือใครที่ทำค้าขายอยู่อาจจะมีคนมาเชื่อไปก่อนแล้วสิ้นเดือนค่อยจ่ายจะเป็นประเภทอย่างนี้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลเนาะอ่าคุณมีเกณฑ์ถูกหวย ชาวมิถุนนะครับอ่า ชีวิตพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีจะมีโชคด้านการเสี่ยงดวงแล้วก็ คุณจะได้ รับพวกอสังหาริมทรัพย์เป็นทรัพย์สินมรดกเข้ามานะครับเป็นที่ดินก็ได้นะ ที่ดินที่ ที่มัน ไม่มีมูลค่าในเมื่อสิบปีที่แล้วนะราคาถูกแต่ผ่านมาเนี่ยคือราคามันจะสูงขึ้นคุณอาจจะได้ ทรัพย์สมบัติเหล่านี้หรือไม่ก็คุณอาจจะได้แปลงทรัพย์สมบัติเหล่านี้ไปเป็นไปเป็นเงิน อ่าประเภทอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินนะครับปลายปลายเดือนมันจะมีโชคชีวิตมันจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะครับ อะไรที่มันแย่ๆอยู่เนี่ยมันก็จะพลิกเลย นะครับอ่าไม่ต้องไปคิดมากกังวลอะไรทั้งสิ้นนะ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีเนี่ยก็ใช่ว่าจะดีทุกคนทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป อะไรที่มันไม่ดีนี่ก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ